สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาสนุกกับคีอีกเช่นเคยวันนี้มาเล่นซิมด้วยกันนะ The Sims 4 Dine Out แพ็คใหม่ที่เพิ่งมานะคะ คือมาเปิดร้านอาหารขายกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาดูตัวซิมที่คีแต่งเอาไว้แล้วนะคะ ไม่ได้ลงให้ดูนะว่าแต่งยังไงเนาะนางเป็นสาวโสดเปิดร้านอาหารก็คือ McDonald's นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนี่พนักงานต้อนรับของเรานินาลีคุลนะคะ เป็นยังไงสวยไหมแล้วตามด้วยกุ๊กนะคะแอนไนเจคอบเนาะแล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟของเรามิเชลแมคโดเฟลนะคะนี่เลยคือต้องจ้างมาทำงานนะ3คนไม่อย่างนั้นร้านอาหารเราจะไม่มีคนทำเพราะทำคนเดียวไม่ได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูเสื้อผ้านะคะที่แพ็คใหม่เขามามีอะไรบ้างก็ส่วนมากจะมีรู้สึกจะเป็นเสื้อผ้าของกุ๊กนะคะแล้วก็พนักงานเสิร์ฟซะส่วนใหญ่นะ จะเห็นเลยนะคะนี่คือพนักงานต้อนรับนะ แล้วแต่ร้านนะคะสมมุติมันจะมีร้าน Take Away ร้านอาหารทั่วไปอย่างเช่น McDonald's หรือ ร้านตามเรียกว่าอะไรปั๊มน้ำมันหรืออะไรทั่วไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยร้านอาหารธรรมดาที่ระดับ3ดาวนะคะ หลังจากนั้นก็เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเป็นเรียกว่าอะไรร้านอาหาร5ดาวเนี่ยกุ๊กของเราเนี่ยจะต้องใส่ เต็มยศมาเลยนะคะมีทั้งหมวกมีทั้งอะไรอันนี้คีก็ไปโหลดมานะคะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนิดนึงอันนี้รู้สึกพนักงานต้อนรับนะคะชุดนี้เห็นอยู่นะคะเป็นยังไงล่ะสวยใช้ได้อันนี้คือกุ๊กนะคะ ร้านอาหารธรรมดายังไม่มีหมวกนะคะแค่นิดเดียวมีผ้าเอี้ยมเนาะแล้วก็เสื้อขาวนั่นเองเนาะอันนี้พนักงานต้อนรับแบบมีหลายสีเลยคิดว่านะเท่าที่ดูแล้วก็น่าสนใจอยู่เนาะ เห็นไหมล่ะเป็นยังไงมาดูที่ผู้ชายนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นร้าน Take Away ทั่วไป หรือไม่ก็ปั๊มน้ำมันนะที่ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็เป็นพนักงานเสิร์ฟหรือไม่ก็พนักงานต้อนรับเห็นไหมล่ะมีเสื้อกั๊กหลายสีด้วยแล้วก็มีเนคไทนั่นเอง เดี๋ยวก็ข้างบนนี้รู้สึกก็จะเป็น เสื้อสูทพนักงานต้อนรับนะคะ มีอยู่3แบบนะให้เลือกแล้วก็หลายสีด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูของ ทั่วไปก็คือของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าจะมีเยอะหรือเปล่ารู้สึกว่า คือเสื้อผ้านี่มันก็จะตามแพ็คขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วแต่เราเลือกเพราะจริงๆแล้ว Get to Work กับOutdoor หรือว่าอะไรพวกนี้มันเวลามานะแพ็คใหม่มามันก็จะมาตามกันมาแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนซิม3นะคะ รู้สึกหลายคนชอบเล่นซิม3มากเพราะว่ามันมีอะไรให้น่าสนใจเยอะเลยแต่ซิม4นี่คีคิดว่ามันยังไงอะ เห็นไหมคะนี่ พนักงานต้อนรับนะหรือพนักงานเสิร์ฟ อันนี้ในครัวมีผ้าพัน หน้าอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือผ้าพันเอวนั่นเองสำหรับกุ๊กธรรมดานะคะพนักงานต้อนรับของผู้หญิงก็ไม่มีอะไรมากนะคะเท่าที่ดูแล้วมีของเด็กก็ชุดเดียวเอง เห็นปะมีตัวเดียวน่ารักด้วยมีลูกไม้ที่หน้าอกนะคะ หลายสีนะแล้วแต่ที่ชอบเนาะถ้ามีลูกเด็กเล็กก็ไม่แน่นะเดี๋ยวดู อันนี้เฉพาะแพ็คนี้นะคะมีกระโปรงด้วย ก็คือ The Sims 4 Dine Out นั่นเองนะคะเสื้อผ้าพวกนี้ที่เอามาเฉพาะโชว์ให้ดูนะคะไม่เกี่ยวกับแพ็คอื่นเนาะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดู ที่ร้านนะคะว่านี่คีสร้างร้านเอาไว้แล้วนะไปโหลดที่แกลลี่เดี๋ยวดูลิงก์ข้างล่างเลยนะคะใครอยากได้แมคโดนัลด์ที่เขาสร้างไว้แล้วหรือร้านที่เขาไอ้นี่แล้วที่ตามแพ็คมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่3ร้านนะคะมี3ดาว5ดาวนะคะแล้วก็แบบร้านธรรมดาอีกร้านหนึ่งเนาะอันนี้คือรู้สึกว่าจะเป็นร้านแมคโดนัลด์ทั่วไปนะคะจะเห็นเลยเป็นยังไงล่ะ ข้างขวานี้จะรู้ใช่ไหมคะว่าเป็น2ดาวนะคะที่คีเล่นไปเมื่อกี้เนาะอันนี้นี่มาแล้ว เป็นยังไงล่ะอันนากุ๊กของเรานะคะแล้วก็นีนาลี่นะคะกับไมเคิลนั่นเองหรือมิเชลเนาะสองภาษาสองชื่อนั่นเองเนาะแล้วแต่คนเรียกเยอรมันกับภาษาอังกฤษนะคะ มาเห็นไหมคะอันนี้ กุ๊กที่คีเลือกเอามานะคะเป็นผู้หญิงนะอันนานะ เจคอบ เราได้แค่คนเดียวอ่ะเพราะว่ามันยังไม่เลื่อนขั้นนะคะถ้าเลื่อนขั้นอาจจะมีกุ๊ก2คนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกพนักงาน ต้อนรับเป็นยังไงคะ เรียบร้อยขวานี่จะเห็นเลยหลังจากนั้น เราก็สามารถมาแต่งเติม เปลี่ยนเสื้อผ้าของ พนักงานเราได้อันนี้คีย์เองนะคะคือเดี๋ยว ผู้ชายข้างล่างนี่เป็นเสื้อสีแดง ผู้หญิงข้างบนนี่เป็นชุดสีขาวเห็นไหมคะเราสามารถ คืออะไรอะแต่งให้มันเองได้ด้วยนะคะเห็นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวคีย์ขอเป็น กุ๊กนี่รู้สึกจะเอาสีไหนดีอะเพราะว่ามันยุ่งยากมากเลยอะเราไม่ใช่ระดับ5ดาวนะที่จะต้องให้ คิมอะไรอะใส่ชุดแบบแหมเลิศเลิศอะไรอย่างเงี้ยแบบมีหมวกด้วยมีอะไรด้วยไม่เอาดีกว่าเนาะในเมื่อร้านเราเป็นแมคโดนัลด์นะคะก็ขอให้เป็นเสื้อแดงผ้าคาดสีดำแล้วกันเนาะแล้วก็ตามด้วยพนักงานเสิร์ฟก็คือ ถูกใจแล้วนะคะคือผ้าเอี้ยมสีดำเสื้อสีแดงนะคะแล้วก็ตามด้วยพนักงานต้อนรับของเราคือชุดดำรู้สึกจะไม่ถูกใจนะคะเดี๋ยวขี้ขอเปลี่ยนนิดนึงเนาะมาแล้วเห็นไหมคะ จะเปลี่ยนเป็นชุดแดงนี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้พนักงานเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงนะคะ ว่าจะเอาชุดไหนดี เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ชุดพนักงานเสิร์ฟของร้านเนี้ยหรือแพ็คนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะใช้กับ Get to Work ได้เลย เพราะว่า Get to Work เนี่ยเขาก็จะขายของเหมือนกันนะคะ เปิดร้านอาหาร เปิดขายของนู่นนี่ ต้องใส่ชุด แล้วก็ เปิดร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็มีชุดจำลองของเขานะคะ เห็นไหมคะ ของเรา เราต้องเน้นเลยนะ ก็คือพนักงานต้อนรับนี่รู้สึกจะหาลำบากนิดนึง เพราะ เห็นไหมล่ะ แล้วใช้ด้วยกันไม่ได้ด้วยนะ ระหว่าง Get to Work กับแพ็คอะไรเนี่ย Dine Out เนี่ยค่ะ เห็นไหม คือยังไงดีคิดไม่ถูกว่าจะเอาชุดไหน ยังไงก็ต้องเอาชุดนี้พนักงานเสิร์ฟของเรานะคะ นี่ในเมื่อ กุ๊กก็แดงแล้วพนักงานเสิร์ฟก็แดงขอพนักงานต้อนรับของเราก็ต้องชุดแดงเหมือนกันนะคะ อยู่ไหนนะเมื่อกี้หาไม่เจอ ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ไปไหนเนี่ย ชุดนี้ดิ โอเค เป็นชุดนี้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมอันนี้ พนักงานเสิร์ฟเหรอ เดี๋ยวก็ดูนะคะว่าเป็นยังไง เริ่มสนุกหลายคนนะคะบอกมาว่าพี่ช่วยเล่น The Sims 4 เปิดร้านอาหารให้หน่อยก็นี่ไงคะ เอามาแล้ว มาลงให้ดูถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมนะ ซื้อของแท้ที่ Origin ได้เลย นี่คีย์เลือกแล้วนะคะ แล้วเรามาดูของที่เขา ตัวเสริมมาด้วยนะคะ อันนี้คือร้านอาหารที่สามารถทำกับข้าวได้นะ ที่ติดมาด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะ มันก็จะมีอยู่2อันนี่เลย ถ้ามีแล้วเนี่ย คือถ้ามี2อันนี้ก็คือกุ๊ก2คนก็จะมีอะไรอ่ะ เครื่องล้างชามนะ ติดมาด้วยแบบใหม่นะคะ ไม่เหมือนเดิม อันนี้เน้นเฉพาะร้านอาหารล้วนๆนะคะ เห็นไหมล่ะ เขาจะมีให้เรียบร้อยนะคะ นี่ที่มันติดมากับแพ็คนี้นะคะ ยังไงอธิบายไม่นี่โต๊ะเก้าอี้ก็แบบใหม่มาเหมือนกันนะคะ แล้วบาร์นี่รู้สึกว่าจะเป็นของGet to Work นะคะ แล้วก็ตามด้วยห้องนี่โต๊ะต้อนรับแขกนะคะ เป็นยังไงล่ะ ถ้าเราไว้ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีพนักงานมายืนต้อนรับนั่นเอง แล้วแขกก็จะมีดาวที่บนหัว เดินมานะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าใครเป็นแขก นะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยของพนักงานนะคะ จะมี service มีจาน มีถาด มีแก้ว มีอะไรเครื่อง เรียกว่าอะไรเครื่องเทศสารพัดอย่าง ขชับหรือว่าเป็นพวกพริกไทยเกลืออะไรอย่างนี้ในตู้นี้เนาะ เขาก็เลิศเราก็มาดูกับข้าวนะ ก็จะมีกาแฟ มีไวน์ มีอะไรอ่ะ เครื่องดื่มทั่วไปนะ มีนม มีค็อกเทลนะโอเค เลิศเลยนะคะ แล้วก็มีไวน์แดงไวน์ขาว ตามอันดับของกับข้าวที่เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้างล่างนี่รู้สึกจะเป็น experiment นะคือแบบทดลองแบบอะไรใหม่ๆที่แบบระดับกุ๊ก5ดาวถึง10ดาวเลยจริงๆมันก็ไม่มีนะ10ดาวนะ ก็คืออยู่ในระดับที่ ร้านอาหารเราเลเวลสูงแล้วนะคะ แล้วมีคนให้ดาวเยอะมากอะไรอย่างนี้รู้สึกว่าช่วงนี้คีจะอยู่ใน ระดับ3ดาวอยู่นะยังไม่เก่งเนาะ เดี๋ยวเรา <coughs> โทษค่ะคือพูดมากไปนิดนึงโอ้โหแบบอันนี้ก็จะเป็นไวน์ที่ตามมานะ มีอะไรอะ เครื่องเหล้าหรืออะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาเตรียมให้เราแล้วนะเราจะเห็นนะ นี่จะเป็นห้องรับแขกนะเคียวมาวางให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอะไรที่มันเสริมเติมขึ้นมากับแพ็คนี้นะคะ เห็นไหมอาจจะเป็นรูปสวยมากแล้วก็จะมีแบบนั่งโรแมนติกหรือแบบอันนี้ก็จะเป็นบาร์สำหรับนั่งดื่มนั่งคุยกันเล่นๆเห็นไหมคะเขาก็จะมีทั้งไวน์ทั้งค็อกเทลเหล้าหลายอย่างรวมกันเป็นยังไงคะนี่ไงบาร์สำหรับนั่งเห็นไหมเขาก็จะมีกาน้ำ เห็นป่ะแล้วก็กระดาษทิชชู่แล้วก็มีใจกันพิเศษที่ตามมาเนาะอย่างที่เห็นเคียวมาให้ดูนะสำหรับที่ตามแพ็คนี้มาเนาะ เป็นยังไงล่ะอยากเล่นแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็มีดอกไม้แบบใหม่มา มีอะไรอ่ะ visit card บนโต๊ะนะคะแล้วก็มี แจกันเล็กๆน่ารักที่มีหลายสีนั่นเองนะคะ เป็นยังไงล่ะเห็นสวยใช่ไหมล่ะ คือถ้าเกิดคนเล่นเป็นเนี่ยอย่างสมมติเปิดร้านเองแล้วตกแต่งร้านเองคีคิดว่าโอ้โหสงสัยเลิศน่าดู อยากเล่นแล้วละสิเดี๋ยวไปกันเลยค่ะตาม คีเล่นเลย นี่เรามาที่ ตอนนี้เล่นแล้วนะคะเป็นยังไงล่ะ ไปดูกันเห็นไหมนี่คือ3ดาวนะคะที่แขกให้เรานะคะ คือถ้าแขกมานั่งเนี่ยเราเป็นพนักงานก็ต้องไปเสิร์ฟนะแต่เขาจะทำเองอัตโนมัตินะคะพวกนี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือไปหาแขกแล้วไปคุยกับแขกไปต้อนรับแขกไปเวลคอมยินดีที่ อะไรอะต้อนรับเข้ามาในร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่นะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยดาวมันก็จะไม่ขึ้นนะคะหรือไม่เราก็มีการให้เครื่องดื่มฟรีให้กินฟรีบ้างตาม แล้วแต่ถ้าใครมีตังค์เนาะเห็นไหมคะสนุกไหมเนี่ย3ดาวเดี๋ยวคีคุยกับเขาก็อาจจะได้4ดาวขึ้นเรื่อยๆนะคะขวามือนั้นมันจะบอกนะมีดาวถึง5ดาวเลย ถ้าเราไอ้นี่ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงล่ะ ไปไหนกันนี่เดี๋ยวจะคุยนะคะ พอคุยแล้วเนี่ย ก็จะบอกเฮ้ยหวัดดีค่ะ ยินดีที่รู้จักเป็นไงล่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนขึ้นมาแล้วเห็นปะ เขาก็จะคอยกับข้าวนะน่าจะมีเทียนจุดนะอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นไงเปลี่ยนเป็น4ดาวแล้วเห็นปะ จากเมื่อกี้3นะคะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับคีเนี่ย คือจะให้ดูนะว่าพนักงานเสิร์ฟมีแค่คนเดียวเนาะ ไม่สามารถมีหลายคนได้แย่จังเลยอะ แต่เราก็เลือกเอามาแล้วคนหนึ่งอะเนาะ กุ๊กก็ได้แค่คนเดียว โอเค ไม่เป็นไร เราไม่สามารถที่จะ ใช้เขาให้มาเสิร์ฟเร็วๆ เฮ้ย ต้องรีบเอามานะ อะไรอย่างเงี้ย นี่มาดูเป็นไงคะ บอกเรานะความสามารถ เราสามารถที่จะให้ดาว เราสามารถที่จะคุยให้พนักงานของเราเนี่ยดีเด่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ดาวมันก็จะขึ้นให้เราเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กันค่ะ เรียกว่าอะไรอะ เทอร์ทอรี่นะคะ ความสามารถของร้านเรา ถ้าเราได้ตังค์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อได้ เพราะว่าราคามันแพงอยู่เหมือนกัน ถ้าเราซื้อได้ทุกอย่างนี้ละร้านอาหารของเราระดับแบบบิ๊กบิ๊กเลยแหละ ขอบอกแล้วก็คนจะเข้ามาเยอะมาก เห็นเปล่าคะ อันนี้เราต้อง ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับ Get to Work นั่นเองเนาะ ขอซื้อเลยละกัน 360 มีอยู่แค่นี้ซื้อได้ 350 โอเคก็ซื้อไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันจะดีขึ้นเนาะ นี่ไงคะ เขาให้ดาวมาแล้ว 4 ดาว แต่อีก2คนนี่ยังไม่ให้เลยเนี่ย คุยอะไรกันจ๊ะเธอจ๋า เธอคิดว่าฉันจะ ให้ดีไหมล่ะ ไม่รู้สิ เธอเห็นไหมล่ะ เราคอยอยู่เนี่ยกับคงกับข้าวไม่เห็นจะรีบมา โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ไปก่อน เจอกัน part หน้าสำหรับ The Sim Drive Out นะคะ ยังไงก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดติดตามคีนะคะ เป็นกำลังใจให้คีด้วย เดี๋ยวคีขอจบเท่านี้ค่ะ เจอกัน part หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ